แต่งหน้างามแท้น้อ มื้อแลงนี่ข้อยสิเที่ยวงานวัด ข้อยก็สิบ่ได้พ้อสักคนบ่น้อ ฮัลโหลพา ข้อยไปเที่ยววัด จะไปนำข้อยบ่เอาคันว่างก็มาเขาอยู่วัดเด้อ
เจ้ารู้จักนางจันหมู่เก้าบ่ อันเพิ่นละว่าเพิ่นสวยเพิ่นงามแหมจังซี่ล่ะเพิ่นว่าคันข่อยบ่สวยบ่งามข่อยก็บ่ได้ผัวตาน้อยหรอกแล้วเว้าจังซี่ล่ะเจ้าบ่มาล่ะก็แล้วข่อยสิส่งรูปให้เจ้าเบิ่งเด้อจอย
คุณข่อยอยู่พี่ข่อยอยู่พี่ คุณมีแต่คือผู้งามแท้
โอ้ยข่อยก็จัดเต็มเนาะ
อันเดี๋ยวไม่กูบูชาให้เจ้าแล้ว
ข้าวหมากครับข้าวหมากไหมครับหอมหวานครับ
อร่อยไหมคะหอมหวานไหม
กี่แก้วครับแม่
โอ้ยเอิ้นแม่ว่าซั่นบ่ซื้อดอก
โอ้ยเมื่อเอิ้นเมียสันผู้งามก็ดอก
โอ้ยอย่าพึ่งพี่สาวอย่าพึ่งอย่าพึ่งนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนผมให้เลยคนละแก้วคนละแก้วขอโทษนะครับผมตาฟางตาฝาดนะครับคนละแก้วเลยครับชิมแล้วอร่อยมากหอมหวานไม่ใส่น้ำตาลเลยนะครับ ลองชิมดูนะครับ
คุณคุณมาซิมกันเนาะเพิ่นก็ว่าแซ่บคักแซ่บแน่แท้ หอม
หอม หวานแซ่บ เนาะ
อืมหอมหวานเนาะอืมแซ่บหอม
แซ่บเนาะแซ่บเนาะอือ โอ้แซ่บเนาะก็สิแพงไปให้แม่อยู่บ้าน
หม้องใดก็เขาซอยดาว
พูนมองพุ่น พุ่นเพิ่นสอยดาวอยู่ทางพุ่นล่ะ พุ่นมาไปเฮา